สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ 3 มีนานะครับ วันพุธ 2564 นะครับ วันนี้ผมมาเช้านิดหนึ่ง นั่งดูข่าวหรือฟังข่าวไปวันนี้ก็ทำงานไปด้วยสบายๆนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังเตรียม เอกสาร Presentation นะครับ ก็ เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับ Smart City ก็คือจะต้อง เตรียมเอกสารที่กระชับแล้วก็ Impact นิดหนึ่งของ 5G Smart City นะครับ 5G 5G ครับ ก็ได้ข่าวไประหว่างทางก็ฟังข่าวไป ย้อนกลับไป จริงๆมีประเด็นพูดนะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ ไม่วายที่จะต้องมา อ้างอิงลิงก์ไปสู่เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะ ลดดีกรี นะครับ ไป จะพยายาม ให้มุมมอง หาเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปเจอ ไปดูย้อนหลังรายการของท่านอาจารย์ ชื่ออะไรอ่ะที่ จันวีระวันศุกร์ที่ผ่านมาพาดหัวเลยว่า ทำไมจะต้องเอาคนที่ออกมาปกป้องชาติเข้าคุกด้วย คือผมเลยต้องรีบดูไง ผมเลยต้องรีบดูไงว่า ไปไปมาก็เป็นน่าจะเป็นท่านผู้ชมเขียนมาถามอาจารย์แก นะครับ แล้วอาจารย์แกก็ให้คอมเมนต์ไป ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จริงอะนะ อาจารย์แก ก็ตอบว่า คนทุกคนที่ออกมาเนี่ยเขาก็ออกมาเพื่อที่จะ ชี้ว่าไอ้คนที่อยู่ปัจจุบันมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ มี วาทะหรือว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ ล้มนะครับ หรือว่าจะล้มล้าง หรือว่าจะทำลายชาติเลยนะครับ จริงๆเป็นอย่างนั้นนะจริงๆถ้าจะว่าไปตามนั้น มันก็ไม่สมควรที่จะเข้าคุกอะไรทำนองนั้น <laughs> แต่เรื่องนี้โหผมว่ามันซับซ้อนนะ เพราะสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็ได้ยินท่านอาจารย์สมชัยก็ออกมาวิจารณ์ว่าบรรทัดฐานของการพิจารณาว่าคนเหล่านี้จะได้กลับไปเป็นสสอีกหรือเปล่านั้นน่ะโอ้มันมี มันมีให้เห็นเยอะๆทีเดียว ว่าติดคุกแม้ได้ประกันตัวมาก็หมดสิทธิ์ แม้แต่กกต.เองในยุคที่2เนี่ย ที่ถูกพิจารณาติดคุกไปออกมาก็ถูกปลดออกจากกกต.คุณสมบัติของกกต.ก็เท่ากับสส คุณเทพไทยเสนเนียมก็เหมือนกัน ก็หมดสิทธิ์ของการเป็นสสเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ไม่ควรจะเป็นสส ผมว่าแกก็ดูเหตุผลกฎหมายไง ผมว่าเรียกว่ากฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ เป็นสิ่งสำคัญของคนที่อยู่ในสังคม ยิ่งสังคมที่ใหญ่ๆประเทศใหญ่ๆ นะครับกฎหมายก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรต้องเป็นลายลักษณ์อักษรและก็สื่อสารกันให้ถูกเพื่อควบคุมคนจำนวนมาก นะครับ มันเหมือนเป็นโปรโตคอลอะนะมันทำให้เกิด interoperability เพราะวันนี้ในยุคนี้นะวันนี้ผม positioning ตัวเองว่า เป็น interoperability thinker นะครับ system ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะถ้ามันไม่ interop กัน ถ้ามันไม่ interop กันพูดภาษาง่ายๆผมว่ามันไม่เกิดขึ้น ไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้น system นั้นไม่ work สังคมก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ย มันสร้างทำให้เรา เกิดการ cross domain กันในความหลากหลายแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานร่วมกัน interop ร่วมกันได้ผมว่าอันนั้นผมว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราก็อ้างกฎหมาย คราวนี้พอพูดถึงการอ้างกฎหมายทุกคนมันอ้างกฎหมาย สิทธิของการชุมชนเมื่อสักครู่นี้ผมฟังอาจารย์ ใครก็ไม่รู้ <laughs> ผมจำชื่ออาจารย์ท่านนั้นไม่ได้ครับก็เป็นอาจารย์ เขาเรียกอะไร วัยรุ่นไม่ใช่วัยรุ่นอาจารย์รุ่นใหม่อาจารย์รุ่นใหม่เพราะว่าก็อาจจะยังไม่จบปริญญาเอกเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาก็ออกมาให้ข้อคิดเห็น เขาบอกว่า ถ้าพูดว่าแล้วเนี่ยการชุมนุมเนี่ย ถ้ามันกีดขวางการจราจรก็ผิดถูกไหม เช่นเดียวกันการสลายการชุมนุมหรือการควบคุมชุมนุมถ้ามันเกินเหตุเกินไปมันก็ผิดเหมือนกันก็ผิดทั้งสองฝ่ายแหละผมว่า ใช่ไหมครับ คราวนี้ เช่นเดียวกันถ้าเกิดมันมีทั้งแกก็บอกว่ามันมีทั้งวิธีการที่ไป ลิดรอนสิทธิ ของผู้ชุมนุมอันนี้ก็ผิด ตำรวจก็ผิด ชุมนุมผิดที่อันนี้ก็ผิดเพราะฉะนั้นมันมีกฎหมายรองรับหมดเลย นะเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับผิดแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มีใครได้อะไรนะ จะบอกว่าเป็น zero sum game บอกไม่ใช่ zero sum negative อะมัน negative หมดอะ มันมีความเสียหายแล้วมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจากการชุมนุม ผมมานั่งนึกดูสมัยก่อนที่ผมไปร่วมชุมนุมไปสังเกตการณ์เนี่ยผมก็ว่าครั้งสองครั้งเนี่ยนะ มันก็ดูแล้วมันก็หรือช่วงปีแรกอะโอเค แต่มาช่วงหลังๆช่วงนี้มันผมคิดว่า เหตุการณ์นั้นคงไม่สามารถนำพาไปสู่การชุมนุมใหญ่ได้อีกสักครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่แน่นะด้วยเหตุการณ์ที่ตำรวจทำในลักษณะอย่างนี้แล้วอ้างลักษณะอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกมัน ถูกต้องไม่ถูกต้องผมไม่รู้แต่ว่ามันไม่ได้สร้างความพึงพอใจให้กับ คน ที่รับรู้ประชาชนที่ดู บางครั้งเรื่องพวกนี้ไม่ต้องให้ศาลมาตัดสิน เรื่องพวกนี้ประชาชนสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ interop กันมันไม่ interoperability กัน มันไม่ working กัน นะครับเรื่องพวกนี้มันไม่ซับซ้อน เพราะเรารู้ว่าใครทำผิดอะไร เพราะคนในสังคมมาอยู่ได้อย่างเขาเรียกว่าอะไร flow of life flow of society ทุกอย่างมันควรจะ flow แล้วมันควรจะ blossom มันควรจะเจริญเติบโตมันควรจะ flourish ถูกไหมครับ นั่นแหละมัน interop กันแต่ถ้าเกิดมันมีใครสักคนหนึ่งมาทำให้มันไม่เกิดขึ้นมันไม่ flourish แสดงว่ามันเกิด something แล้วมันต้องปรับเปลี่ยนละ แล้วเราก็มาดูข่าวการบินไทยอ่ะ ถูกไหมครับบอกการบินไทย อะไรนะ ไม่ทั้งประนอมหนี้ไม่ทั้งอะไรสักอย่างนึงอ่ะ ไม่ <laughs> คือ ผู้ถือหุ้นใหญ่คือกระทรวงการคลัง ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ประนอมไม่ลดไม่อะไรสักอย่างน่ะอ้างอย่างด้วยเหตุผลเดียวคือทำตามกฎหมายอ้าวชิบเป๋งแล้ว สุดท้ายแล้วเขาคือสุดท้ายแล้วเช่นกันนะ ผู้บริหารเองก็ตามถ้าอ้างว่าทำตามกฎหมาย ผมบอกว่าเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารผมไม่ได้บอกว่า นำพาให้ทุกคนมาแหกกฎหมาย ถูกไหมครับ ใช่ครั้งหนึ่งนะครับท่านนายก ตอนที่ท่านเป็นผู้นำรัฐประหารในช่วงคสช.ท่านใช้ม.44 โอเวอร์รูกฎหมายหมดเลย อันนั้นนะครับนั่นคือ leadership จริงๆ แต่สุดท้ายผลที่เกิดขึ้นกับประเทศมันใช่เปล่า มันมีผลดีไหม แล้วก็ท่าน overrule กระบวนการออกกฎหมายที่ออกกฎหมายออกมาเต็มมาหมดเลย แล้วกฎหมายนั้นก็จะถูกใช้โดยที่ ไม่รู้มันเป็นผลประโยชน์กับประเทศโดยตรงโดยอ้อมมีผลกระทบยังไงบ้าง ถูกไหมครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเป็นผู้นำเนี่ยบางครั้ง อาจจะต้องใช้อำนาจ leadership ของตัวเองเนี่ยในการที่เข้ามาใช้ ใช้กฎหมายให้เกิดประโยชน์และถ้ากฎหมายบางอย่างมันไม่เกิดประโยชน์และ something ที่จะต้อง overrule หรือว่า มีการกระทำบางอย่างซึ่งอาจจะต้องมี exceptional เนี่ย ถูกไหม แล้วคุณรับผิดชอบด้วยความเป็นผู้นำอย่างเงี้ย มันถึงจะนำพาได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่า กฎหมายมันถูกสร้างมาเมื่อนานแล้วด้วยสถานการณ์หนึ่งด้วยบริบทหนึ่งแล้วมันผ่านมา10ปี20ปีวันนี้ 4-5 ปีบริบทก็เปลี่ยนแต่คุณจะใช้กฎหมายเดิมแล้วอ้างกฎหมายเดิมแล้วก็ไม่มีใครไปทำอะไรกับกฎหมายนั้นแล้วประเทศเราก็ขับเคลื่อนไปอย่างนั้น คุณสังเกตไหมอะไรก็ตามบางอย่างซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างเนี่ยซอฟต์แวร์มันต้องเปลี่ยนเวอร์ชันตลอด ถูกไหมครับเวอร์ชันเก่า นะครับไฟล์ที่เซฟด้วยเวอร์ชันเก่าไม่สามารถเปิดได้ด้วยเวอร์ชันใหม่ได้ ไม่ใช่ไฟล์ที่เซฟด้วยเวอร์ชันใหม่ไม่สามารถเปิดด้วยเวอร์ชันเก่าได้ นั่นแสดงว่าของใหม่ๆเนี่ยของเก่าๆเอามาใช้ไม่ได้ ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเป็นหน้าที่ของผู้บริหารนั่นเป็นหน้าที่ของนักการเมือง นักการเมืองนี่ไม่ได้บริการประชาชนนะ นักการเมืองเป็นคนที่มาเขียนกฎหมายมาสร้างกฎหมาย ถูกไหมครับผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนดูแลคนท้องถิ่นคุณเป็นตัวแทนจากท้องถิ่นนะครับเอาปัญหาจากท้องถิ่นเพื่อ ไปทำให้ไอ้ภาพใหญ่ที่มัน interop กันน่ะ วันนี้ทุกอย่างมันไม่ flow วันนี้ทุกอย่างมันไม่ไป ถูกไหม ถูกไหมครับ กฎหมายไม่มีชีวิตนะ แต่คนเขียนกฎหมายมีชีวิต แล้วถ้าคนเขียนกฎหมายอยากมีชีวิตที่ดีและอยากให้คนเป็นลูกหลานมีชีวิตดีต้องเขียนกฎหมายให้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน เหมือนวันนั้นเขามีการสัมมนาสักอย่างหนึ่งตอนนี้ก็เราก็ต้องพูดถึงเรื่องการเมืองที่ดีและชีวิตก็จะดีอันนี้มันใช่เลย ถ้ากฎหมายดีก็ชีวิตดี นะแต่เวลานี้ มันรู้สึกว่าทุกคนไม่ได้มีจิตร่วมกันมองกันคนละมุมกฎหมายตัวเดียวกันมองกันคนละมุม ถูกไหมครับ ไม่มี interoperability ทางด้าน mindset ว่าเฮ้ยฉันต้องทำงานร่วมกัน นะไอ้ basic ของความ teamwork ถ้าพูดภาษาทั่วไปก็คือสามัคคี feeling เป็นทีมเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ feeling เป็นทีมเดียวกันกฎหมายยังไงมันก็ไม่ work อ่ะ นะทุกคนก็ตีความไปทุกคนก็อ้างนู่นอ้างนี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะวน loop ไปอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยไปอีกประมาณ7ปีจนกว่าท่านนายกบิ๊กตู่จะหมดวาระหรือท่านเบื่อหรือท่านแก่ไปอะไรทำนองนั้น สุดท้ายแล้วประเทศก็ไม่ได้ขับเคลื่อน เพราะกฎหมายไม่ถูกเปลี่ยนอะไรไม่ถูกเปลี่ยนวงจรไม่ถูกเปลี่ยนโค้ดไม่ถูกเปลี่ยนซอฟต์แวร์มันยังต้องมีอัปเดตเวอร์ชันอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เข้าไปตามสถานการณ์กฎหมายก็เช่นกัน ถูกไหมครับ แล้วกฎหมายก็มีหลากหลายสาขาหลากหลายกลุ่มในสังคมทำงานร่วมกันเหมือนเครื่องดนตรีอ่ะ ถูกไหมมีโน้ตตัวหนึ่งที่เป็นโน้ตกลางที่ประสาน ถูกไหมครับเราฟังเพลงเดียวเรายังเบื่อเราต้องมีเวอร์ชั่นใหม่คนนู้นไป cover นี้คนไป cover อย่างนี้ สังคมเป็นอย่างนี้ครับ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงต่อแต่ว่าก็คงต้องอดทน แล้วก็คงอยู่ด้วยไปแล้วอยู่ด้วย ด้วยความคาดหวังด้วยความหวัง เราก็คิดว่าถึงแม้สภาพการเมืองไทยมันจะดูไม่มีความหวังแต่ชีวิตเรามีความหวังเสมอนะ มีเรื่องใหม่ๆเสมอทำ นะครับอย่างน้อยช่วงนี้เราประเทศไทยเป็นประเทศที่มี 5G ใช้แรกๆในเอเชียอาคเนย์นะ ในอาเซียนเพราะนั้นเราก็ต้องหันมาคิดว่าเราจะหาประโยชน์จาก 5G ได้ยังไง อันนี้ก็คือ resolution ผม สำหรับในยุค ใกล้เกษียณและหลังเกษียณ นะครับแล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ